ศูนย์เวชศาสตร์ ฟื้นฟูสุขภาพและชะลอวัย ไก่สดสดต้อง เอส พี เอ็ม สั่งออเดอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า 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 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า สี่ ห้า หมอฤทธิ์ผ่าดาวไทสื่อนะครับ ผ่าดวงดาวผ่าดาวยุคที่เก้าธาตุไฟ ดวงดาวในแต่ละยุคเนี่ยจะแบ่งดาวทั้งหมดเป็นเก้ายุคนะครับ จะมียุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับ ในแต่ละยุคเนี่ยก็จะมีเวลาประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ จะเริ่มเปลี่ยนดวงดาวจากยุคแปดเข้าสู่ยุคเก้า ตั้งแต่ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ จะเริ่มต้นเข้าสู่ยุคที่เก้า ซึ่งเป็นธาตุไฟไป ยี่สิบ ปีเต็มนะครับ ในดวงชะตาในช่วงจังหวะนี้ ดวงชะตาทั้งวันเกิดและลัคนา สิบสอง ราศีนะครับ รวมถึงทั่วโลก จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับ ไปในทิศทางต่างๆนะ บางคนอาจจะดีก็ได้ บางคนอาจจะมีปัญหาอุปสรรคก็ได้ เพราะฉะนั้นหาโอกาสมาดูดวงชะตากับอาจารย์สักครั้งหนึ่ง เดี๋ยวอาจารย์ก็จะดูดวงชะตาบอกไปให้อย่างละเอียดไปเป็นปีเลยนะครับแล้วก็ในช่วงของแต่ละเดือนในดวงชะตานะครับ คือบางคนเนี่ยนะ พอเข้ายุคนี้อาจจะดีก็ได้ บางคนก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรค หรืออาจจะเหนื่อยก็ได้ หรือบางคนอาจจะร่ำรวยมากก็ได้ในดวงชะตา ถ้าคุณมีไฟมีพลังในตัวเองนะครับ ผ่าดาวยุคที่เก้าเนี่ยตั้งแต่ในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นต้นไปผ่าดาวตัวเลขยุคที่เก้าทางโหราศาสตร์จีนเนี่ยตัวเลขเก้าถือว่าเป็นธาตุไฟนะครับธาตุไฟที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ดูจากดาวพระอาทิตย์นะครับความร้อนแรงความสว่างพลังงานนะครับหรือดูจากดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นธาตุไฟเหมือนกันแต่เป็นธาตุไฟสุมขอนนะครับในดวงชะตาเพราะฉะนั้นตัวเลขยุคที่เก้าคือธาตุไฟนะครับแต่ถ้าเป็นตัวเลขในทางโหราศาสตร์จีนเนี่ยนะในการเหินดาวเนี่ยนะครับตัวเลขเนี่ยนะครับตัวเลขหนึ่งกับหกเนี่ยจะเป็นธาตุน้ำตัวเลขเก้ากับสี่จะเป็นธาตุทอง ตัวเลขแปดกับสามเป็นธาตุไม้ตัวเลขสองกับเจ็ดเป็นธาตุไฟ นะครับส่วนตัวเลขห้าเป็นธาตุดิน นะครับมันก็คือหยินหยางนะครับความสมดุลของธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยนะครับธาตุไฟเนี่ยก็คือพลังงานนะครับความร้อนจากแสงอาทิตย์นะครับธาตุไฟเนี่ยก่อเกิดดินนะครับธาตุไฟเผาไม้ถือว่าเป็นธาตุถ่ายเทนะครับ ธาตุไฟพิฆาตทองก็คือไฟเผาทองนะครับถือว่าเป็นโชคลาภเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเจ้าชะตาเนี่ยจะต้องมีพลังกายพลังใจพลังสติปัญญานะครับที่จะต่อสู้ลุยในเรื่องของกิจการการงานการเงินความรับผิดชอบต่างๆนะครับจะต้องมีความกระตือรือร้นมีความคิดจินตนาการที่สร้างสรรค์ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่ดีและเป็นแรงบันดาลใจนะครับมีความหวังจากแสงสว่างนะครับเออคุณเคยดูเรื่องหนังอุลตร้าแมนไหมกระบวนการเรนเจอร์ต่างๆต้องมีความหวังถูกไหมเออรับพลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับเติมพลังให้กับตัวเองนะจะได้มีพละกำลังในการต่อสู้เพื่อเอาชนะต่ออุปสรรคต่างๆให้ประสบความสำเร็จให้ได้นะครับจากฉากทัศน์นะครับที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับจะมีผู้นำที่ดีและผู้ตามที่มีประสิทธิภาพหรือมีคุณภาพนะครับแต่ถ้าดวงชะตาใครเนี่ยนะช้า นะครับด้วยปัจจัยต่างๆเนี่ยนะ คุณจะตามไม่ทันเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเสียใหม่ขึ้นใหม่นะครับจะต้องมีสติปัญญาในการศึกษาหาความรู้ต่างๆที่รอบตัว และจะต้องขยันให้เต็มที่คุณจะมีโอกาสที่จะสร้างฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีและมั่นคงนะครับคุณจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วเลยนะครับถ้าในด้านของอาชีพการงานเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับด้านพลังงานต่างๆดีมากคุณไม่ต้องห่วงเรื่องพลังงานต่างๆจะต้องมีความกระตือรือร้นนะครับเป็นของตัวเองนะเพราะฉะนั้นอาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการเนี่ยคุณจำไว้นะข้าราชการเนี่ยถ้ามาในยุคนี้เนี่ยนะครับคุณจะมาเช้าชานเย็นชามไม่ได้แล้วนะครับเอออาจารย์พูดตรงๆเพราะว่ารู้ดีว่าเป็นอย่างไรข้าราชการแต่คุณจะต้องทำเต็มที่ตลอดเวลานะครับเพื่อประชาชน นะครับสนองนโยบายต่างๆในทางบริหารประเทศหรือราชการแผ่นดินอะไรก็ว่าไปนะครับถ้าคุณมีความกระตือรือร้นคุณจะต้องมาเข้างานก่อนแปดโมงคุณจำไว้ นะครับในยุคนี้เนี่ยถ้าข้าราชการมาทำงานแต่เช้าอย่างเต็มที่นะครับคุณจะประสบความสำเร็จมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอนในดวงชะตาของคุณ นะครับแต่ในเรื่องของอาชีพครูอาจารย์ต่างๆคุณไม่ตกงานหรอกนะครับเกี่ยวข้องกับการสอนวิชาความรู้โดยเฉพาะเทคโนโลยีนะครับคอมพิวเตอร์ระบบกลไกต่างๆอิเล็กทรอนิกส์นะครับโลกออนไลน์โซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยคุณเตรียมการสอนได้เลยงานคุณจะเยอะมากขึ้น นะครับเพราะว่าประชาชนโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเริ่มมีเกณฑ์การเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับในการใช้ระบบโปรแกรมต่างๆนู่นนี่นั่นมากมายอาชีพครูอาจารย์วิชาการต่างๆเนี่ยนะครับงานจะมากขึ้นเยอะขึ้นดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรในเรื่องของการสอนออนไลน์ออกสื่อทั้ง Facebook ไฮไฟ TikTok YouTube นะครับคุณพูดแล้วก็สอนออกอินเทอร์เน็ตไปเลยนะครับมันก็จะเป็นเครดิตเป็นชื่อเสียงของคุณแล้วก็จะทำรายได้ให้กับคุณเป็นอย่างดีด้วยในดวงชะตาในเรื่องการสื่อการสอนออนไลน์ทำไปเลยจะประสบความสำเร็จในทักษะวิชาของคุณนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเฉพาะบุคคลคุณทำอะไรคุณเก่งด้านไหนทำด้านนั้นนะครับจะประสบความสำเร็จนะอาชีพเกี่ยวที่เกี่ยวข้องกับรัฐวิสาหกิจก็ยังดีอยู่นะครับแล้วก็สายมูต่างๆนะครับเพราะเลขเก้าก็ถือว่าเป็นตัวเลขดาวเกต นะครับในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือความสำเร็จเพราะฉะนั้นจากที่อาจารย์ได้ดูเนี่ยนะครับคือสายมูเนี่ยนะครับแต่มูในทิศทางที่ดีนะครับจะประสบความสำเร็จจะเดินรุ่งเรืองในดวงชะตานะครับอาชีพเกี่ยวข้องกับดารานักร้องนักแสดงวงการบันเทิงนะครับดารานักร้องนักแสดงเนี่ยนะครับคุณจะต้องมีเสน่ห์เผ็ดร้อนรุนแรงถึงจะดีนะครับในดวงชะตาแล้วก็นักการเมืองต่างๆนะครับที่มีไฟนะที่จะทำให้เพื่อประชาชนจริงๆเนี่ยนะครับถึงจะดีนะครับแล้วก็คนทำงานบริษัทต่างๆมนุษย์เงินเดือนนะครับจะมีเกณฑ์การต่อสู้แข่งขันอย่างเต็มที่นะครับมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะพนักงานไฟฟ้านะครับอาชีพเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยอันนี้ถือว่าสำคัญมากเลยขีดเส้นใต้เลยเทคโนโลยีใหม่ๆต่างๆจะส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในดวงชะตา ร้านทองนะครับร้านทองคำร้านทองเนี่ยนะร้านไม้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆและอุตสาหกรรมต่างๆทั้งภาคการเกษตรแล้วก็ปศุสัตว์จะมีเกณฑ์การพัฒนาแปรรูปเปลี่ยนแปลงนะครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเออสำเร็จรูปประมาณนี้แล้วก็จะมาพูดถึงอัญมณีนะครับในเนี่ยธาตุไฟเนี่ยยุคที่เก้าเนี่ยนะครับทองคำดีแน่นอนในดวงชะตา เพชรนะครับแล้วก็ทับทิมนะก็จะถือว่าดีในดวงชะตานะครับจะมีมูลค่าสูงขึ้นดีขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของบิตคอยน์นะบิตคอยน์ก็ยังอยู่นะครับอันนี้ก็มาพูดถึงประเทศจีนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศจีนนะครับหรือในทางเอเชียเนี่ยประเทศจีนแล้วก็ทองคำเนี่ยนะครับจะเป็นตัวแปรที่สำคัญที่จะประสานและขับเคลื่อนนะครับเศรษฐกิจโลกและทางด้านต่างๆเป็นไปในทิศทางที่ดีและจะเกื้อหนุนให้กับประเทศไทยด้วยในดวงชะตาประเทศไทยก็ถือว่าจะเป็นนกลไกที่สำคัญเหมือนกันต่อระบบเศรษฐกิจที่จะหนุนนำส่งเสริมให้เศรษฐกิจทางเอเชียนะครับและเศรษฐกิจโลกดีตามลำดับและถ้าประเทศไทยสามารถที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆแทนประเทศยูเครนได้เนี่ยนะถือว่าจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากสร้างรายได้อย่างมหาศาลให้กับประเทศไทยเนี่ยเจริญรุ่งเรืองกันเลยนะครับและถ้าคนรุ่นใหม่ไฟแรงเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับรวมถึงคนรุ่นเก่าด้วยแต่มีไฟขึ้นมาก็ดีด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะครับต่างๆอาชีพสื่อเนี่ยนะครับถ้าคุณทันต่อเหตุการณ์รวดเร็วฉับไว จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับอาชีพการติดต่อสื่อสารเป็นผลดีโลกออนไลน์โซเชียล WhatsApp ไฮไฟ TikTok นะครับ YouTube ดีอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรโลกออนไลน์ก็จะมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางการขนส่งต่างๆการท่องเที่ยวก็จะบูมด้วยนะครับในเรื่องของการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ดีในดวงชะตาการสอนออนไลน์อย่างที่บอกไปตอนต้น นะครับย้ำเลยถ้าคุณเนี่ยมีความรู้ประสบการณ์ทักษะนะครับหรือคุณมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางอย่างใดอย่างหนึ่งให้คุณแสดงออกผ่านทางสื่อออนไลน์จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็จะสร้าง connection มากมายให้กับคุณสร้างรายได้และชื่อเสียงให้กับคุณเป็นอย่างดีในดวงชะตา นะครับเเพราะฉะนั้นความสามารถเฉพาะตัวดีอยู่แล้วนะครับนำเสนอความรู้ความสามารถของคุณออกมานะครับคือเอาง่ายๆอย่างที่บอกเนี่ยทั้งสิบสองราศีนะครับคุณจะต้องมีไฟจึงจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในดวงชะตานะครับมีความกระตือรือร้น ลุยให้เต็มที่ในทิศทางที่ดีนะครับทั้งชายทั้งหญิงนะเอ่อเพราะฉะนั้นสัตว์มงคลประจำยุคที่เก้านี้นะครับก็คือนก นะครับเออแล้วก็เต่านะอันเป็นมงคลนะครับแต่อาจารย์ก็จะเสริมเฉพาะของอาจารย์เข้าไปนะครับสัตว์มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ดีเลยก็คือกิเลนเป็นสัตว์มงคลนะครับซึ่งเกิดจากห้าธาตุมารวมตัวกันได้แก่ธาตุไฟดินน้ำไม้และโลหะนะครับกิเลนหรือม้ามังกรก็ได้นะครับอันนี้อาจารย์เคยจับมาด้วยมือของอาจารย์แล้วนะครับอันเป็นสีสีเดชมงคลเป็นอย่างมากซึ่งเกิดจากการเช่าบูชานะครับลูกประคำนี้เอออยากจะให้คุณเห็น นะครับและบูชามาเห็นผลตั้งแต่คืนแรกเลยนะครับคือถ้าคุณเป็นบุคคลที่สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมตลอดเนี่ยคุณมักจะสัมผัสได้และจะรู้ผลทันทีในวันคืนนั้นเลยนะครับถือว่าเป็นมงคลในดวงชะตา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเนี่ยนะครับนำกิเลนเนี่ยนะมาติดตัวบูชาประจำตัวประจำตนเพื่อเสริมดวงชะตาทั้งสิบสองราศีคุณจะหาองค์เล็กๆมาห้อยติดตัวก็ได้ถือว่าเป็นมงคลไปตลอดยี่สิบปีก็ได้นะครับเพราะว่าลูกประคำนี้อาจารย์บูชามาจากก็คือ จะที่จำได้ก็ศาลเจ้าพ่อเสือแล้วแต่นานมากแล้วนะครับเออคือคือจากมาจากประเทศจีนเลยนะครับที่อาจารย์เช่าบูชามาในตอนนั้น นะครับเพราะกิเลนเนี่ยจะคุ้มครองคนดีนะครับโดยเฉพาะคนที่มีเมตตาธรรมสูงนะจะช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินเงินทองการค้าขายอำนาจบารมีและสุขภาพที่ดีด้วยนะครับแต่กิเลนเนี่ยนะก็จะคุ้มครองนะครับใครที่คิดร้ายคิดไม่ดีต่อคุณเนี่ยนะครับกิเลนก็จะสะท้อนกลับไปหาบุคคลที่คิดร้ายนั้นให้พ่ายแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุดถือว่ากิเลนเนี่ยนะครับเสริมดวงชะตาดวงกินศัตรูด้วยนะครับและสามารถแก้ปีชงได้สารพัดเลยนะครับถือว่าอาจารย์เนี่ยได้มาเปิดเผยความลับเลยนะครับของอาจารย์ที่จะแก้เสริมดวงชะตาให้ทั้งสิบสองราศี นะครับแต่คุณจะต้องเป็นคนดีมากนะครับต้องจำไว้ต้องเป็นคนดีเมตตาธรรมสูงรักษาศีลห้าข้ออย่างเคร่งครัดอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับมีห้าข้อเนี่ยถือว่ากิเลสเนี่ยก็จะปกป้องคุ้มครองคุณนะครับในทุกประการอันเป็นมงคลคุณจะได้เห็นว่าในมหายันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เนี่ยหรือดวงนโมพุทธายะนะครับที่เสริมดวงชะตาที่ เอฟ ซี แฟนคลับของมฤคพาดาที่บูชาสักการะไปหลายปีที่ผ่านมานะครับคุณจะได้เห็นสัตว์มงคลซึ่งปรากฏอยู่นะครับถ้าในดวงนโมพุทธายะคุณก็จะเห็นด้านล่างสองข้าง นะครับซึ่งเป็นกิเลนหรือม้ามังกรก็ได้แล้วก็ในที่คุณจะเห็นในพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เนี่ยนะครับที่ตรงกลางเนี่ยหรือช่วงที่เปิดตัวไตเติ้ลต้นคลิปคุณจะเห็นพระพุทธเจ้าใหญ่ๆนะครับแล้วข้างล่างก็จะมี เล็กๆกิเลนนะครับอยู่ข้างล่างคอยปกป้องคุ้มครองพิทักษ์รักษานะครับพระพุทธศาสนาไปด้วยอันเป็นมงคลนะครับเพราะว่ากิเลนเนี่ยเป็นสัตว์ที่เมตตาธรรมสูงมากนะครับไม่เบียดเบียนผู้อื่น นะเป็นคนที่รักษาสิ่งที่ดีงามไว้ นะครับเหมือนกับก็คือถ้าคุณเป็นคนดีกิเลนก็จะคุ้มครองรักษาถ้าคุณยิ่งดีกิเลนยิ่งดีกับคุณนะครับแต่ถ้าคุณถูกทำร้ายกิเลนก็จะปกป้องคุ้มครองรักษาคุณด้วยเช่นกันและสำหรับท่านที่มาบูชามหายันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ของอาจารย์เนี่ยนะครับคุณก็จะได้กิเลนติดไปด้วยนะครับอันนี้ไม่มีปัญหาสามารถแก้ปีชงนะครับแก้เคราะห์แก้ภัยได้สารพัดผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะครับในดวงชะตานะและเสริมดวงเรียกทรัพย์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจติดต่อเช่าบูชาก็ติดต่อมาตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับผ่านพิธีกรรมปลุกเสกแล้วนะครับมีกรอบพร้อมสมบูรณ์แล้วก็จะมีบทสวดพระคาถากำกับไปให้ด้วยนะครับส่งฟรีทั่วประเทศไทยราคาบูชาก็ หนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมาเช่าบูชาได้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของทิศทางเนี่ยนะครับเอ่อทิศทางที่ดีการเปลี่ยนแปลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับนับตั้งแต่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปเนี่ย ทิศที่ดีนะครับก็คือทิศใต้ ไป ยี่สิบ ปี ทิศใต้เนี่ยมีโอกาสส่งผลให้คุณเนี่ยร่ำรวยประสบความสำเร็จเป็นมงคลในดวงชะตาแต่ทิศเหนืออาจจะเหนื่อยหน่อยพูดถึงยุคที่เก้านะครับแต่ถ้าในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยนะครับในดวงชะตาตามอิทธิพลของดวงชะตาเมืองเนี่ยถ้าหลังวันเกิดเมษาไปนะครับหลังวันเกิดเมษาไปทิศที่ดีเลยนะครับในดวงชะตาก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับเออเพราะเป็นสีประจำปีในดวงชะตาส่งผลให้ดวงชะตาเนี่ยนะครับเจ้าชะตาเพราะความมุ่งมั่นตั้งใจและความรับผิดชอบของเจ้าชะตาส่งผลให้ได้รับผลตอบแทนผลกำไรหรือรายได้โชคลาภเข้ามาแบบง่ายๆนะครับถ้าคุณขยันมีโอกาสร่ำรวยประสบความสำเร็จนะครับในดวงชะตาดีสำหรับคนที่ขยันขันแข็งลุยให้เต็มที่ไปเลยนะครับและทางทิศใต้นะครับในดวงชะตาเนี่ยพุธจะเป็นมูลละจรหนึ่งปีไปจนถึงวันเกิดดวงชะตาเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็จะส่งผลในดวงชะตาส่งผลให้เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การตกลงเจรจาสัญญาที่เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์หลักฐานบ้านที่อยู่อาศัยจะมั่นคงหรือเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารเจรจามากขึ้นก็ส่งผลในทิศทางที่ดีเป็นส่วนใหญ่ของดวงชะตาของคุณนะครับเออดวงชะตาคุณมีสิทธิ์ไหมครับดวงชะตาคุณมีสิทธิ์ไหมคะแหม แล้วก็เคล็ดลับนะครับในการที่จะต้อนรับพลังของดาวยุคเก้าเข้าบ้านเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาดูดวงชะตากับอาจารย์ได้เดี๋ยวอาจารย์จะบอกเคล็ดลับในการต้อนรับรับพลังของดาวยุคที่เก้าเข้าสู่บ้านให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับมั่นคงเงินทองไหลมาเทมาก็ติดต่อมาดูดวงชะตากับอาจารย์ได้นะครับอาจารย์ก็จะบอกเคล็ดลับในการรับพลังของดาวยุคที่เก้าให้นะครับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยนะครับอิทธิพลของดวงดาวในเรื่องของการเปลี่ยนยุคจากยุคแปดเข้าสู่ยุคเก้าเนี่ยซึ่งเป็นธาตุไฟ ไปตลอด ยี่สิบ ปีเนี่ย นะครับถ้าถามว่าในทางโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์การเปลี่ยนยุคในครั้งนี้จะส่งผลต่อดวงชะตาชาวราศีกุมหรือไม่ นะครับเพราะฉะนั้นตามหลักสถิติ นะครับที่อาจารย์ได้จดสถิติมามันจะส่งผลต่อดวงชะตาของคุณด้วยเช่นกันนะครับไม่มากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของชาวราศีกุมนะเพราะฉะนั้นอาจารย์จะมาพูดถึงในเรื่องของธาตุไฟ นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไฟนี้จะส่งผลต่อราศีกุมดีหรือร้ายประการใด นะครับเพราะฉะนั้นไฟเนี่ยคุณก็เข้าใจอยู่แล้วใช่ไหมดวงอาทิตย์ไฟความร้อนนู่นนี่นั่นพลังงาน นะครับชาวราศีกุมคุณเป็นธาตุอะไร คุณเป็นธาตุลมใช่ไหมอ่าในดวงชะตาเพราะฉะนั้นอ่ะลมกับไฟเจอกันเกิดอะไรขึ้นไฟก็ลุกสิครับมันส่งเสริมให้คุณเนี่ยอาจจะมีความรุ่งเรืองประสบความสำเร็จมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในดวงชะตาก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นไฟจะลุกดีไม่ดีเนี่ยนะ <laughs> ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงคุณนะเพราะฉะนั้นหาโอกาสมาดูดวงชะตาอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะดูให้อย่างเต็มที่ไปเป็นปีแล้วก็เป็นในแต่ละเดือนของชาวราศีกุม เพราะฉะนั้นอาจารย์จะพูดถึงในเรื่องของไฟในทิศทางที่ดีแล้วกันโชติช่วงชัชวาลให้คุณมีพละกำลังที่ดีนะครับชาวราศีกุมดาวประจำตัวดาวพระราหูเนี่ยตอนนี้โคจรสถิตอยู่ที่ราศีมีน ในภพการเงินหมายถึงคุณจะขวนขวายหาเงินหาทองเข้ามาหาเงินมากก็ใช้มากด้วยเช่นกัน นะครับและดวงชะตาคุณมีดาวเสาร์ทับกุมลัคนา เป็นเกษตรในดวงชะตา เป็นนระอ่าเป็นนระองค์เกณฑ์นะครับแล้วก็เป็นพินทุบาทด้วยเช่นกันและเป็นอุดมเกณฑ์ในดวงชะตาเพราะฉะนั้นดวงคุณเนี่ยก็จะมีกินมีใช้ไม่ได้ลำบากอะไรถ้าจะดูจากการโคจรของดวงดาวตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การโคจรบอกได้เลยตลอดทั้งปีเนี่ยดาวทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่วิ่งทั้งปีครับ อาจจะเดินมนบ้างนะเป็นบางดาวบางช่วงในดวงชะตา นะครับชาวราศีกุมเนี่ยพูดถึงดาวประจำตัวเนี่ยก็คือพระราหูอย่างที่บอกดาวราหูเนี่ยอาจจะเดินช้านะ เออเพราะฉะนั้นดูการโคจรของดาวราหูนะครับเฉพาะราหูนะให้กับชาวราศีกุมเนี่ย นะครับจะเป็นอย่างไรบ้าง นะถ้าใครมาแอบส่องแอบดูชาวราศีกุมก็อาจจะรู้ว่าเอ๊ะราหูการโคจรช่วงไหนถึงช่วงไหน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็จะบอกประมาณการ ชาวราศีกุมดวงชะตาคุณในช่วงแรกเนี่ยนะคือตั้งแต่หนึ่งมกราคมหกสิบหก คือในช่วงมกราถึงกุมภาเอาง่ายๆมกราถึงกุมภาเนี่ยดวงชะตาคุณจะมีพละกำลังเป็นของตัวเอง นะครับแต่ก็เป็นคนที่รักความสงบไม่ค่อยชอบมีเรื่องหรือมีปัญหาอะไรกับใครในดวงชะตาให้ระวังเรื่องของการลงทุนนิดนึงนะครับ ช่วงเดือนกุมภาจนถึงเมษา จะเกิดโชคใหญ่ในชนะสา จะเกิดทรัพย์เกิดโชคดี นะครับก็พยายามทำบุญสวดมนต์พระเข้าไว้เสี่ยงโชคจะมีโอกาสมีโชคลาภใหญ่นะครับ ในช่วงเดือนเมษา จนถึงเดือนมิถุนา ดวงชะตาของคุณสายมูดีนะครับสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมจะเป็นผลดีในดวงชะตาแล้วก็จะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ช่วงเดือนมิถุนาจนถึงสิงหาคม ดวงชะตาคุณถือว่าจังหวะนี้คุณจะเป็นคนที่กล้าแสดงความคิดเห็นต่อหน้าผู้ใหญ่ นะครับอย่างเต็มที่ด้วยเหตุด้วยผลและชีวิตคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่และคนรอบข้างยาวไปจนถึง อ่าสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยนะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมคุณจำไว้คุณจะต้องลุยในเรื่องของการงานอย่างเต็มที่ อย่าขี้เกียจ นะครับ ชาวราศีกุมคุณจะต้องลุยนะครับ ต่อสู้ฝ่าฟัน สุดแรงสุดกำลังทำงานให้เต็มที่เพื่อก่อร่างสร้างตัว คุณจะประสบความสำเร็จสมหวังเป็นอย่างดี ในดวงชะตา มีกินมีใช้ไม่ลำบากนะครับ แล้วก็ช่วงเวลาที่ชาวราศีกุมคุณจะต้องระมัดระวังเนี่ยก็อย่างที่บอกเนี่ยนะครับ ถ้าถ้าเฉพาะดาวราหูเนี่ยนะ นู่นเลยเดือนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องระวังอุบัติเหตุนะครับ ภัยทางธรรมชาติต่างๆ นู่นนี่นั่นนะครับ มันจะช่วงสิ้นปีนะ เอ่อแต่ถ้าดูจากดาวเสาร์ชาวราศีอ่า อ่ากุมคุณต้องระมัดระวังนะครับสำคัญมากเลย คือมันจะเริ่มมีปัญหาตั้งแต่ช่วงมีนาจนถึงเมษา เอกสารสัญญาคดีความ แล้วก็มาอีกช่วงหนึ่งก็คือเดือนสิงหาคม นะครับ ถึงตุลาคม แต่ว่าที่จริงมันก็ยาวไปถึงสิ้นปีนะนะ เพราะดาวเสาร์จะพักนะครับ เสาร์พักว่าร้ายนักจะเกิดชิบหายวายชีวีธรณีจะสูบกินซึ่งเลือดคน ฉะนั้นในดวงชะตาของคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ แต่ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยไม่ต้องกังวล เพราะตั้งแต่เมษาดาวพฤหัสบดีเข้าสู่ภพพันธุเนี่ย เป็นปทุมเกณฑ์ครับ ไม่ต้องห่วง เสน่ห์ร้ายกาจดีมาก ทำอะไรสำเร็จสมหวังเจริญก้าวหน้า ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรดีด้วยบุญกุศล เพราะฉะนั้นพยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเข้าไว้ จะเป็นผลดีในดวงชะตา ผลบุญจะช่วยหนุนนำส่งเสริม และมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือประสบความสำเร็จด้วยของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ โอเค นี่ครบแล้วของชาวลัคนาราศีกุมนะ เออ ก็ขอให้โชคดีประสบผลความสำเร็จ คิดสิ่งไรสมหวังในทุกประการ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ